สวัสดีจ้า มาเบิ่งดอกกล้วยไม้งามๆจ้ากำลังออกดอก กำลังจะออกดอก ต้นนี้ได้ปีหนึ่งจ้ะ เขาสิบาน ปีละครั้งบานเพื่อนๆ คือส้มหมดมืด บานปีละครั้งนะคะ ซื้อเข้ามาเห็นสวยๆซื้อมาแล้วก็ บ่ทิ้งเขานะจ๊ะ พอเขาบานแล้วเขาก็ ก้านก้านจั่งซี้ก็ตัดออกเลยเวลาเบิดดอกจะตัดออก สิได้สิได้ขึ้นอันใหม่นะจ๊ะ แล้วก็ เอาลงไปแช่น้ำอาทิตย์ละครั้งเนาะค่ะ อาทิตย์ละเทื่อเทื่อละยี่สิบนาทีแช่แช่นี่เลยจ้ะ เดี๋ยวสิบอกวิธีเนาะ นี่แช่ลง ค่ะยี่สิบสามสิบนาทีก็ได้จ้ะ ทุก เอ่อสิบวันทีก็ได้ ปีละครั้งเพื่อนๆแต่สวยมาก นานนะครึ่งปีนะเนี่ย บานครึ่งปีเด้เพื่อนๆ ยายดวงมักโชว์แบบ ที่ว่าเฮาเลี้ยงเขาทนุถนอมเขานะจ๊ะ อันนี้ก็ต้นนี้สามปีแล้วนะจ๊ะ เอ่อต้นนี้รู้สึกว่าสิบานบ่อยกว่า แล้วก็เขาสิหล่นง่ายนะจ๊ะ เขาบ่ทน ประมาณสามเดือนเขาสิอยู่ได้เนาะจ๊ะนี่ นะคะ ให้ดูอันนี้สี เอ่อสีเขียวอมเหลืองนะจ๊ะ สวย ต้นนี้ปีหนึ่ง ต้นนี้สามปีแล้ว ต้นนี้รู้สึกว่าสิโดนเพราะว่า นี่แหละจ้ะจังสี่กะยายดวงก็ยังเก็บไว้เด้เพื่อนๆจ๋า ให้ดูนะคะ เก็บไว้ นี่ก็ยังเก็บไว้อยู่นี่ นี่ ใบเขาแห้งเพราะว่าช่วงนั้นมันร้อนแล้วก็ เออหน้าต่างกับอันแดดส่องมาหลายเขาก็ใบก็เลยแห้งก็เลยตัดต้องตัดออกแต่ที่แห้งๆเนาะจ้ะเนาะนี่เขากำลังสิเขากำลังสิขึ้นใบงามๆนี่ เอ่อใบใหม่เนาะจ้ะนี่นี่นี่เนาะจ้ะ แล้วก็ จ้ะ จังซี่กะ ยายดวงก็เก็บไว้นะคะเพื่อนๆ ดู อันนี้ก็เด็ดมาจากต้นแม่เขาเนาะ เอาหักออกแล้วมาปลูกเบิ่งดูพี่น้อง สวย ปลูกเองอ่ะบ่บ่มักซื้อ ไม่ค่อยซื้อจ้ะเพื่อนๆไม่ค่อยซื้อนะ ซื้อต้นหนึ่งทีเอ่อนานๆซื้อทีแล้วก็มาเอ่อมาแยกปลูก อันนี้เพื่อนเขาให้นะต้นแม่มันนะต้นแม่เขาเพื่อนเขาให้นะเพื่อนๆอันนี้นางเอกเลยจ้ะเพื่อนๆนางเอกอันนี้บานนานอันนี้ต้นนี้ห้าปีแล้ว ปีละครั้งเขาจะบาน ห้าปีแล้วพี่น้อง ปีละครั้งแต่ว่าโดนนานประมาณ หกเดือนเขาบานน่ะ เขาจะอยู่ได้ถึงหกเดือน ห้าปีแล้วจ้ะ สวยนะเพื่อนๆ แล้วนี่จ้ะนางแย้งซุมืออันนี้ซื้อเพิ่งซื้อมาบ่โดนเคยเอาลงแล้วจ้ะเพราะว่ามันงามหลายงามหลายเพื่อนๆจ้ะ เป็น ถ้าถ้าถ้าดอกถ้า ถ้าดอกใกล้สิหล่นมันสิเป็นสีชมพูอมขาวขาวอมชมพูเนาะจ้ะเนาะ ถ้าดอกอ่อนๆถ้าดอกอ่อนๆนะคะเพื่อนๆเขาจะเป็นสีนี้โอ้ยงามหลายจะมันงามโผดงามขึ้นนางฟ้านี่พี่น้อง นี่เลยจ้ะทุกคนมาอัน อัน ถ่ายมาให้พี่น้องให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะความงามของ ดอกไม้ไม่ต้องมีเยอะหรอกจ้ะ มีหน่อยๆซ้ำนี่ล่ะก็ทนุถนอมเอาเนาะจ้ะ ทนุถนอม อย่าให้เอ่อขาดน้ำอันนี้เพิ่นมักน้ำหลายนี่ แช่น้ำไว้ยิ่งดีเลยนี่เพิ่นมักหลายถ้าถ้าดอกมันในนี้ก็เด็ดออกจ้ะเอาเด็ดออกแบบนี้เนาะจ้ะ สวยมากเนาะเพื่อนๆดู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 สวยไม่สางเลยอดที่สิถ่ายให้เบิ่งบ่ได้จ้า นะคะทุกคนขอบคุณ ขอบคุณเอ่อที่เข้ามารับชมนะคะเพื่อนๆ ขอให้โชคดีกันทุกคนเด้อเจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้ะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย